สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูมิพัฒน์กับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้นำแนวทางตัวเลขหลักสิบล่างนะครับนำมาตามต่อเป็นแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปเมื่อวานนะครับวันที่สิบหก ธันวาคมนะครับ แนวทางหลักสิบล่างที่ให้ไว้ในงวดของวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ ได้มาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ผลเลขท้ายสองตัวก็ออกไปที่สอง หนึ่งนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกที่ผ่านมาหลักสิบล่างก็เข้าไปที่สองนะครับ หลักสิบล่างก็เข้าไปที่สอง ก็เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางหลักสิบล่างนะครับ ในงวดของวันที่สองมกราคมนะครับเราก็จะมาตามแนวทางกันต่อนะครับ สำหรับแนวทางหลักสิบล่างนะครับ มาดูที่ชุดสรุปนะครับที่ให้ไว้นะครับโดยนำ สูตรเด่นล่างสองสูตรมาเทียบให้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับเด่นล่างสูตรที่หนึ่งได้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง เด่นล่างสูตรที่สองได้เจ็ด สอง สามนะครับ ก็ชนกันที่สองนะครับ หลักสิบล่างก็ให้เด่นไปที่สองนะครับในงวดของวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ ในงวดนี้สูตรเด่นล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็จับคู่มาด้วยกันที่สอง หนึ่งนะครับ หลังจากที่ในงวดของวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับสูตรเด่นล่างสูตรที่หนึ่ง จับคู่มาด้วยกันที่สี่ สามนะครับแต่ว่าขึ้นบนนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ เด่นล่างสูตรที่หนึ่ง จับคู่มาด้วยกันที่สอง หนึ่งนะครับแต่ว่าขึ้นบนนะครับ ขึ้นบนสองงวดติดนะครับ จับคู่มาด้วยกันนะครับแล้วก็ขึ้นบนไปสองงวดติด ในงวดของวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับก็จับคู่มาที่ล่างนะครับตามสูตรนะครับ ส่วนในสูตรที่สองนะครับเด่นล่างสูตรที่สองก็มาที่สองนะครับ ในงวดนี้ก็มาทั้งสามสูตรนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับทั้งสามสูตรในงวดของวันที่สองมกราคมนี้นะครับก็จะนำแนวทางเลขเด่นสองสูตรนี้นะครับมาเทียบเป็นแนวทางเพื่อจะหาเลขเด่นให้กับสูตรหลักสิบล่างนี้นะครับ นำมาเทียบให้กับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ครับเรามาหาแนวทางหลักสิบล่างในงวดของวันที่สองในงวดของวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันนะครับก็ตามกันมายาวนานแล้วนะครับสำหรับแนวทางหลักสิบล่างนะครับ ในงวดของวันที่สองนี้ก็เต็มหน้ากระดาษแล้วนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับนำมาบวกกันแล้วก็บวกห้านะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้สามสิบเอ็ดนะครับ หลักสิบตัวแรกในงวดของวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็คือหนึ่ง นับเพิ่มไปอีกสี่ตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้า ครับก็ได้มาแล้วนะครับ หลักสิบล่างในงวดของวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาที่ชุดเดิมกับในงวดของวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ตัวหลักก็คือหนึ่ง สาม สี่ ตัวรองก็คือสองกับห้านะครับ ในงวดของวันที่สิบหกมาที่สองแล้วนะครับ ในงวดของวันที่สองจะมาตัวไหนนะครับ ได้มาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับได้มาที่ชุดเดิมกับในงวดของวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มาที่ห้าตัวนะครับสำหรับแนวทางต่องวดนี้นะครับ ก็นำไปเปรียบเทียบกับแนวทางสูตรเลขเด่นสูตรอื่นๆด้วยนะครับ ครับหลังจากได้หลักสิบล่างมาแล้วนะครับในงวดนี้ก็นำสูตรเด่นล่างสองสูตรมาเทียบให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับในงวดของวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ เด่นล่างสูตรที่หนึ่งงวดนี้นะครับได้ที่ สี่ ห้า หก มาดูว่าชนที่ตัวไหนนะครับ ชนที่สี่แล้วก็ชนที่ห้านะครับ เด่นเริ่มมาแล้วนะครับสี่กับห้านะครับ มาดูในสูตรที่สองนะครับทำไว้แล้วนะครับ เด่นล่างสูตรที่สอง ในงวดนี้ได้ที่สาม สาม แปดเก้า สามแปดเก้า ชนที่สามนะครับ ครับก็ได้มาครบแล้วนะครับสำหรับสูตรเด่นล่างสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองที่นำมาเทียบให้นะครับ สูตรที่หนึ่งได้ที่สี่ ห้า หก ชนกับสูตรหลักสิบล่างที่สี่กับห้านะครับ เด่นล่างสูตรที่สอง สาม แปด เก้า ชนกับสูตรหลักสิบล่างก็คือสามนะครับ ในวันนี้ก็ได้มาที่สาม สี่ ห้านะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมนะครับสำหรับแนวทางสูตรหลักสิบล่างนะครับ ครับสำหรับในงวดของวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับสำหรับแนวทางสูตรหลักสิบล่างสูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรเด่นล่างนี้นำมาเทียบเพื่อหาเลขเด่นให้นะครับ ในงวดนี้ก็ได้เด่นมาสามตัวนะครับคือสาม สี่ ห้านะครับ ในงวดของวันที่สิบหกได้เด่นมากๆเลยนะครับก็คือสองนะครับเพราะว่าชนกันสามสูตรนะครับ ในงวดนี้ไม่มีตัวเด่นที่ชนกันสามสูตรนะครับ ก็ชนกันแค่สองสูตรนะครับก็ได้มาที่สาม สี่ ห้านะครับ หลังจากที่เดินดียาวมาหกงวดติดแล้วนะครับในงวดของวันที่สองนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางหลักสิบล่าง ขอให้เดินดียาวๆไปถึงข้ามปีเลยนะครับ ครับสำหรับแนวทางหลักสิบล่างในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ